ใกล้กว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่น้อง โอ้ อู้สั่น อู้ สะเทือนมาถึงนี่เลยวะเนี่ย ปรับพื้นที่ครับพี่น้องนะครับ เอาดูจากคลิปต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง ปรับพื้นที่ครับปรับพื้นที่นะครับ ทำให้สวยนะครับได้เข้ามาแล้วก็ทำให้สวยไปเลยนะครับ โอ้ มันโยกมันสั่นมาถึงนี่เลยเนี่ยสะเทือนเลยเนี่ย ยังอยู่กับพี่กิตเหมือนเดิมครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็กินลูกจากแล้วเมื่อกี้เนี่ย ระวังให้แตกนะพี่น้อง ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว ยังอยู่กับ Sany เหมือนเดิมครับ SY205C นะครับกับหจกสมศักดิ์ SKT นะครับโอ้ อีกนิดเดียว ไม่ถึงครับไม่ถึงผมพี่น้อง เอาแบบใกล้ๆไปเลย ปรับพื้นที่ครับปรับพื้นที่ รอน้ำลงนะครับจะได้ไปวางข้อท่อคอสรนะครับ นี่ เดี๋ยวบ่าย 3เรามีธุระนะครับเดี๋ยวค่อยกลับหาพี่กิตใหม่มาดูพี่กิตหนึ่งสโลปนะพี่น้อง โอ้ ลมก็ดีแท้ลมเย็นลมดีแท้ เมื่อกี้กะว่าจะได้กิน ลูกจากนะพี่น้องนะครับอร่อยอร่อยนะ ลูกแก่เนาะกำลังหัดกินครั้งแรกในชีวิตลูกจากเมื่อกี้นี่ไปฟันมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับลูกจาก ห่างหายไปนานนะ ไม่ได้เจอพี่กิตนะครับตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะครับเพิ่งได้เจอกันวันนี้ก็วันที่16แล้ว เล่นฝา ตรงขี้แล้วแตกแล้ว เพิ่งแตกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ มีรังไหม โอ้ ไม่กล้าดูกลัวตอด โอ้ ผึ้งใครว่าชอบของหอมพี่น้อง ผึ้งอยู่ในรังโถขี้ครับพี่น้อง เนี่ย ทีมงานครับทีมงานนะครับเจ้าของที่เนาะ ถมแล้วครับกบแล้วเนี่ย กบโถขี้แล้วพี่น้องผึ้งแตกรังในโถขี้พี่น้องเลย เข้าใกล้ไม่ได้ครับกลัวกลัว ไปแล้วไปอยู่ไหนนอกบ้านเนี่ย แตกรังแล้ว ชอบจริงเวลาดึงสโลปของพิจิตรเนี่ยนะครับ เจ้าของบ่อกุ้งเนี่ยพี่น้องยังอายุน้อยอยู่นะ26 ปีนะครับเท่าแก่แล้วเนี่ยนะครับดูแลหมดเลยตอนนี้ครับดูแลกิจการทั้งหมดเนาะ นี่ ตักน้ำทำอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่ารดน้ำท่อมนะ โอ้ ทำไปแล้วเจ้าของที่สั่งครับขอ โอ้ตักน้ำรดน้ำท่อม มีที่นี่ที่เดียวเลยพี่น้อง แร่ธาตุครับแร่ธาตุ ลดให้แล้วเนี่ย ตามใบสั่งครับพี่น้อง ขุดไม่พอทำงานไม่พอมีการลดต้นไม้ให้อีกพี่น้องเอ้ย อาจารย์คิดเนี่ยสุดยอดจริงอะ นี่ ลดให้แล้วครับพี่น้อง ลูกค้าขอมาก็จัดให้ครับพี่น้องบอกว่าตักน้ำรดต้นไม้ให้หน่อย อย่าบอกนะตักอีก โอ้ บายจริงอะต้นท่อมต้นเนี่ย <laughs> น้ำก็เริ่มไหลลงแล้วครับเดี๋ยวจะแห้งแล้วแป๊บเดียวครับเนี่ย จากน้ำถึงสูงนะครับลงไปแป๊บเดียวจะแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวก็วางท่อคอสรอนะครับ พึ่งก็ครบ รดน้ำต้นไม้อีกครบชุด จะเอาโอ่งขึ้น อ๋อ จะเอาโอ่งขึ้นพี่น้อง มาดูจะเอาขึ้นยังไง เนี่ยต้นจาก มันแก่แล้วพี่น้อง เนี่ยลูกจาก ต้องกินลูกอ่อนๆพี่กิตวันจะมัน จะอ่อนอร่อยอร่อยนี่มันแก่แล้วพี่น้องนะครับ คล้ายๆลูกตาลนะพี่น้อง สงสัยตอนน้ำท่วม นะครับมันซุดลงไปเนาะไหลตกลงไปข้างล่างเนาะ เพราะว่าองค์ตัวนี้อยู่เนี่ยองค์แดงเนี่ย นี่กำลังคิดหาวิธีอยู่พี่น้องใจเย็นใจเย็น เอา บัดเนี่ย ภารกิจเอาโอ่งขึ้นครับพี่น้อง <laughs>
เราไม่บอดนี่เลย เราไม่บอดนี่เลยพวกเหมือนพวกเยอะๆ เนี่ย พวกเหมือนพวกตั้งแต่กินเองจักรยานเลยพวกเลยนั่นเยอะเลย ไอ้ต้มมัน ใช่ไหม ความต้มมันเตะน้ำหมอกัน พวกพืชเลย พวกนายนั่นกันพวกไอ้ตัวแล้วคลองเยอะๆนี่ คลองเยอะๆเลย
อ๋อ
คลองแล้วจอได้เลย จอได้จอไอ้
จะแตกหรือบ่แตกพี่น้องถ้าเบิ่งกันแบบไหน
ไปยาวอีก นั่นแหละ
โอ้ น้ำในโอ่งมันเต็มพี่น้อง จะคว่ำโอ่งกันนะพี่น้องคว่ำให้ก่อนให้น้ำมันออกก่อน
ไปล่างกันตรงนี้
โอ้เกลื่อนแล้ววะเนี่ย
น้ำลงมัดต้นมาที่ไหน
<laughs>